ที่บ้านสายันบัวผ้าค่ะ ตอนนี้กำลังสิตัดหญ้าเห็ดได้ค่ะเด้อปลูกเห็ดฟางค่ะ อยู่ที่ไร่
เรียกไอ้แห้งแห้งแม่
นัทสุดาพูดเพราะค่ะ15 ไร่0 CLM จ้ากำลังปลูกเห็ดกำลังเสียตัดหญ้าอยู่ด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อค่ะ อีกบ่ดวงกับเห็ดกะทิออกค่ะ เป็นเห็ดเฟืองนะคะเด้อค่ะ ค่ะโอ้ยเพิ่นมาส่งหยังคะ
มาเก็บเงิน
เก็บเงินค่าหยังคะบ่ได้เป็นหนี้ผู้ใดด้วยค่ะ พยาน นี่แหละค่ะวิธีตัดใยนะคะคือมันเป็นใยแล้วก็ต้องเอาน้ำใส่แม่ค่ะ เอาน้ำหดเพิ่นนี่แหละค่ะ แล้ว
ที่ตัดยาย
อีก 3 มื้อ 4 มื้อเพิ่นก็จะออกเป็นดอกแม่ค่ะนี่ค่ะ
ให้อากาศอยู่ค่ะ
ให้อากาศอยู่ค่ะนี่ค่ะ
เขาตัดยายแล้วเขาให้อากาศเลยก็ได้
ค่ะ
หรือจะ3 มื้อเขาให้อากาศก็ได้
ค่ะ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาซื้อนะคะได้ค่ะขาประแพงแล้ว60 70นี่แหละค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ จักแปลงค่ะคุณแม่9 แปลง 10 แปลงค่ะ9 แปลง 10 แปลงค่ะพัดไปตรงนั้นก็จะเป็นคอกงัวด้วยค่ะเห็ดคอกงัวกำลังเอาเสาลงหลุมอยู่ค่ะ เสาปูนลงหลุมเทเสากันอยู่นะคะตอนนี้ค่ะ
ผู้สาวลงหลุมข่อยกำลังไปแง่ง
กิจกรรมแต่ละมื้อก็จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจบแล้วบ่ลูกหลา กิจกรรมแต่ละมื้อก็สิจังซี่เฮาก็สิถ่ายทอดให้ไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
กระบะปูนล่างไปละแม่
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะเด้ออันนี้ก็จะเป็นคอกงัวค่ะ เสาปูนก็นอนเอกเล็กอักลากที่นี่ล่ะค่ะ เอาหดเข้าไปอย่าหดแม่เด้อค่ะ
<laughs>
ย่านเปียก
โหลด
อันเฮ็ดยากบ่ค่ะปลูกเห็ดนี่ค่ะ
บ่ค่ะง่ายๆค่ะ
เอาเฮ็ดง่ายๆบอกค่ะ
เฮ็ดง่ายๆถ้าเบิ่งมันสิเกิด
บ่เริ่มแรกเฮ็ดจังไดค่ะ
3 มื้อ เอากระเหยียบเป็นก้อนเป็นก้อนนั่นตัวเนาะ
บ่อย่าเป็นก้อนคืออิฐบล็อกนี่บ่จ้า
จ้าแม่นจ้า
ก็คือเฮ็ดดีแท้
อย่าเป็นก้อนเป็นก้อนก็คุ้มพยาง
บ่จ้า
ตกเครื่อง
โอ้ก็บ่เฮ็ดยากเป็นบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
อุ้ยคือเฮ็ดดีแท้
ตกไป3 มื้อก็มาตัดได้ยังสี่ยังสี่
บ่
ค่ะ
โอ้อาจจะให้น้ำเขาเรียกว่าตัดใยบ่จ้านี่
แม่นค่ะหดน้ำนี่ล่ะเขาเอิ้นตัดใจ
ที่โอ้ยผู้ขาว่าจะมีมาตัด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 มันบ่แม่นตอนนี้
เอ้ยถือมีดมาเนี่ย เออบ่ต้องใส่มีดค่ะบ้านนี่
บ่ใส่มีดบ่ค่ะ
บ่เปลืองมีด
อุ้ยน้ำบ้านผู้จักคือคมแท้จ้า
แล้วน้ำนั่น
สุดยอดแท้
เอา
10 แปลงพอดีค่ะพี่น้องค่ะเด็ดค่อยเบิ่งมันออกเด้อค่ะมันออกปุ๊บก็สิทายทอดสดไปเบิ่งอีกรอบนึงเด้อค่ะเด้อค่ะนี่ค่ะ
บ้านข่อย ของ
ค่ะ
เพิ่นกำลังตัดเห็ดตัดใยตัดใยเห็ดอยู่ค่ะ บ้านนี้ตัดใยเห็ดบ่ได้ใส่มีดเด้อค่ะใส่น้ำ ใส่ไว้น้ำเพิ่นคมขนาดเลยนี่ค่ะ
อืมแบบนี้
น้ำคมขนาดเลย
น้ำไหลแม่ดาเนี่ยโคตรแล้วจะว่าข้องนี่ละแทนนี่
อันนี้ การที่นี่คือเพิ่นเตรียมแปลงไว้อยู่ค่ะแปลงนี่พอเก็บตรงนี้ลืมตรงนี้แล้วก็สิปลูกเพราะตรงนี้ต่อได้อค่ะเด้อนี่ค่ะ
ข้องนี่เราไม่ใช่หน่อย มันเป็นเสืออ่อน
คือแปลงเห็ดเฮ็ดอย่างเรียบร้อยค่ะ
มันเป็นยางหน่อยเด้อว่า
บ่หน่อยเด้อค่ะนี่ค่ะ หลังจากปลูกเห็ดเก็บเห็ดแล้วถ้าสิปลูกแตงโมปลูกแตงกวาแตงล้านค่ะ ปลูกถั่วปลูกหยังวัทยุไทยกินนี่แหละค่ะบ่ได้ซื้อบ่ได้หาค่ะ นี่แหละค่ะคือโคกหนองนาโมเดลจ้า เทคนิคการค่ะ
แตง แตงด้านแตงแสน
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะผู้ใดบ่เฮ็ดกับฟ้าวเฮ็ดได้ค่ะมันสิมีเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งค่ะตอนนี้แล้วไม่มีเฟสสองเฟสสามต่อไปนะคะไปสมัครได้จ้ะเด้อ
ปลูกเองกินเอง ปลูกเองกินเอง
ไปจักหน้าที่แหละค่ะลูก